สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายจากมุมสวนข้างบ้านค่ะ มุมนี้เป็นมุมดอกแคค่ะพี่น้องเก็บดอกแคสิไปกินกับตำแก้วปลาแดกละกันหนึ่งปลาค่ะผักแป้นกำลังงามกันลำกับกำลังหอค่ะสะระแหน่นั่นก็งามงามในส่วนของผักซีหอมนั่นต้นหนึ่งเต็มกำมือเลยจ้าต้นหนึ่งเต็มกำมือเลยประเทศนี้ก็สิมาเก็บเอาอันผักกาดกระจ้อนหรือกวางตุ้งค่ะสิไปลวกแซ่บๆแซ่บๆกินกับแก้วปลาแดกกับหนึ่งปลาค่ะนานแล้วไม่มีคลิปกินมาทักทายกันคิดถึงนะคะบัดที่นี่ก็สิเข่าครัวค่ะพริกหอมแดงกระเทียมมะเขือเทศนำไปย่างนะคะบัดที่นี่ก็สิมาตำร่วมกันค่ะบักเขือเขือบักเขือเทศนั่นเจอสิตำอันดับสุดท้ายเด้อค่ะเพราะว่ามันมีน้ำมันสิฟงเข้าตาค่ะตำทุกอย่างเข้ากันดีน้ำปลาน้ำปลาร้าผงชูรสค่ะเยอะๆๆๆทุกอย่างให้เข้ากันดีใส่ผักชีตบท้ายท้ายสุดค่ะเป็นจังใดเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อจ้าพี่น้อง
หนึ่งปลาแก้วปลาแดกจ้าพี่น้องโอ้ยโดนเราบ่มีคลิปกินมาทักทายกันเอานี่ ปลาร้าปลาซิวค่ะ อืม ปลาพา สดๆจากสวน อืม ปลานิ่นซื้อมา ค่ะ เกือบเนื้อเนื้อซะละ อืม อืม แซ่บผักแซ่บหลายจ้าพี่น้อง มะเขือเทศ หรือบักเขือเขือ ผักกาดกระจ้อนสดๆจากสวนค่ะ ปลูกเองปลอดสาร อืม ผักหวาน บ่ค่อยงาม มันหนาว ค่ะอากาศหนาวๆมันบ่ค่อยงาม ยามหนาวร้อนอ่ะ งาม จ้ะ ผักหวานบ้าน อืม มะเขือสลิงสีม่วง <laughs> สาม อ๋อ เจ้าช่วงนี้สิเน้น Reels Reels หรือหยัง กับน้าเศร้าค่ะปลาเศร้าอากินน้ำกันคลายเครียดจ้าพี่น้อง ขึ้นฮอดคลิปกินแบบนี้บ่ เบิ่ง ปลานิ่นแบบนัว อืมอืมอืม กินเก่งมาย่านย่านแต่กินบ่ปาก <laughs> กินแน่นๆเอาใจพี่น้องอันผู้ใดเป็นมักคลิปกินห่าอืม มันเป็นโตเลยจ้ะพี่น้อง เบิดก่อนมูมันดอกแค่เจอมากินดอกแค่ค่ะ หวาน เกสรมันนี่ออกขมๆเนาะ มักคือกันหวานปนขม สาม